กายกับลีออกไปทำภารกิจนอกหมู่บ้านด้วยกันสองคนโดยมีชายสองคนเฝ้ามองจากต้นไม้ยอดฝีมือแห่งหมู่บ้านลับจะแอบลอบเข้าไปในหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระมงไดกับพจจาก็ปลอมตัวเป็นกายกับลีเข้าไปในหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระกันชาวบ้านกลุ่มนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับ คาคาชิก็เข้ามาทักทายทั้งสองก็แนะนำตัวเองว่าชื่อไก่กับลีพร้อมทั้งพูดว่าตรงนั้นมีหัวขโมยกินคัตสึด้งไปลอยไปอยู่ด้วยเมื่อคาคาชิหันไปทั้งสองก็วิ่งหนีไปแล้ว คาคาชิจึงมารายงานรุ่นที่ห้ามีคนปลอมตัวเข้ามาในหมู่บ้านโดยที่ไม่ใช้คาถาแปลงร่างซึนาเดะมีแผนสนุกสนุกอยู่ในใจแล้ว นารูโตะเข้ามาหาตัวปลอมทั้งสองคนเพื่อจะขอฝึกวิชาด้วยแค่วันเดียวก็ยังดีตอนแรกทั้งสองคนปฏิเสธนารูโตะจึงใช้คาถาเงาแยกร่างบวกกับคาถาอภิมหารัญจวนทำให้ทั้งสองคนตอบโอเคในทันที เทนเทนก็เข้ามาเรียกทั้งสองคนวันนี้ต้องไปหาเกษตรกรนี่เธอก็ลากคนทั้งสองไปไกกับลีต้องช่วยทำนาเพื่อเป็นการฝึกฝนนารูโตะจะพยายามเต็มที่เลยครับแต่สองคนนั้นทำไมพวกเราถึงต้องมาถูกใช้แรงงานแบบนี้ด้วย ภารกิจต่อมาคือตักบ่อขี้ไปรดนานารูโตะก็เลียนแบบทั้งสองคนที่เดินสายไปสายมาจนกระทั่งขี้ที่แบกมารดตัวชายทั้งสองคนเข้า ระหว่างที่ทั้งสองคนล้างตัวอยู่นั้นซากุระก็เข้ามาขอให้ช่วยผ้าที่ตากไว้ถูกลมพัดปลิวไปเธอมาขอร้องแบบน่ากลัวมาก ทั้งสองคนก็ปีนหน้าผาเพื่อไปเก็บผ้าที่ปลิวขึ้นไปติดข้างบนโดยที่ไม่ใช้ดูดซับจากกระที่เท้าเพราะนี่ก็ถือเป็นการฝึกพลังกล้ามเนื้อนารูโตะก็เอาบ้าง จนทั้งสองคนหยิบผ้าเอาไว้ได้แต่ทั้งสองคนก็ถูกลมพัดผ้าจนลอยออกไปกันทั้งคู่ตกลงไปในป่าเกือบตุยซึนาเดะก็เข้ามาหามีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยพอดีลูกน้องฉันอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูเหมือนจะเป็นหวัด ทั้งสองคนจึงทำการเช็ดตัวให้แต่แล้วท่าก็เกิดจามออกมาทำให้ป่าข้างหลังละลายพังไปเลยที่ทั้งสองคนไม่หลบก็เพราะว่านี่คือการฝึกทักษะในการหลบหลีกแบบฉิวเฉียดต่างหากละนารูโตะก็ขอฝึกด้วยคนเป็นจังหวะเดียวกับที่ทากยักษ์สลายกลายเป็นทากตัวเล็กๆนับไม่ถ้วน ทั้งสองคนไม่ไหวแล้วจึงเดินออกจากหมู่บ้านเป็นจังหวะเดียวกับที่ไก่และลีเดินทางกลับมาตัวปลอมทั้งสองก็พุ่งมาโจมตีก็โดนตัวจริงสวนกลับไป Double Dynamic Entry จนทั้งสองกระเด็นออกไปไกล นารูโตะก็วิ่งเข้ามาหาตัวจริงทั้งสองขอบคุณอาจารย์ที่สอนเขาในวันนี้แล้วตอนนี้ก็จบลง นารูโตะกำลังกินราเมงอยู่ก็มีพี่ชายคนหนึ่งมาแอบมองน้ำลายไหลนารูโตะผู้ใจดีจึงเลี้ยงราเมงพี่ชายคนนี้เขาชื่อจิชิมะมาจากแคว้นนกมาว่าจ้างที่หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระเป็นภารกิจของเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กเขาถูกเลี้ยงมาราวกับพี่น้องกับท่านซากิไดเมียวของแคว้นนกที่เพิ่งได้แต่งตั้งไปเมื่อปีที่แล้วเป็นไดเมียวที่มีอายุพอๆกับเขาไดเมียวคนก่อนท่านโอวาชิที่เป็นพ่อล้มป่วยและเสียชีวิตไป ต่อมาน้องสาวฝาแฝดก็เสียไปด้วยตั้งแต่นั้นมาท่านซากิที่แสนร่าเริงก็เปลี่ยนไปราวกับคนละคนแม้แต่เขาก็ยังไม่ค่อยได้เจอหน้านารูโตะรับปากว่าจะช่วยเพื่อนของพี่ชายเอง นารูโตะจึงมารับภารกิจกับซึนาเดะที่กำลังรอเนจิกลับมาหลังเสร็จภารกิจส่วนลีไปทำภารกิจกับกายยูจึงให้นารูโตะกับเทนเทนไปเนจิเป็นหัวหน้าภารกิจคือกำจัดนักรบสีขาวต้องคำสาป เนจิเทนเทนนารูโตะและผู้ว่าจ้างจิชิมะก็ออกเดินทางไปแคว้นนกกัน เมืองหลวงของแคว้นนกอยู่ถัดจากทะเลสาบวาตาริโดริน้ำในทะเลสาบถูกดึงเข้าสู่คูเมืองป่าไม้เขียวขจีก็มีมากมายเป็นเมืองที่สงบและงดงามมากแต่หลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของท่านโอวาชิที่เป็นไดเมียวคนก่อนก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นท่านซากิที่เป็นลูกชายและนักยุทธศาสตร์โคเมที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นก่อนทั้งสองท่านถูกระบุให้เป็นรุ่นต่อไป แต่ท่านโคเมคัดค้านการแต่งตั้งไดเมียวอย่างรุนแรงเพราะท่านซากิยังเด็กเกินไปแต่สุดท้ายท่านซากิก็ได้เข้ารับการแต่งตั้งเป็นไดเมียวโดยมีท่านโมโซที่เป็นมหาปุโรหิตดูแลในฐานะผู้ตรวจสอบและเรื่องก็ถูกตัดสินใจให้จบไป แต่เมื่อผ่านมาไม่ถึงครึ่งปีท่านโทคิที่เป็นน้องสาวฝาแฝดก็เสียชีวิตกระทันหันตั้งแต่นั้นมาท่านซากิที่แสนร่าเริงก็เริ่มเย็นชาและเปลี่ยนไปเป็นคนละคนไม่ออกไปไหนเอาแต่ปิดตัวเงียบอยู่ในคฤหาสน์ในช่วงนั้นเองที่ปราสาทก็มีเรื่องนักรบคำสาปปรากฏตัวขึ้นผู้คนในปราสาทพูดกันว่าท่านโอวาชิถูกใครสักคนฆ่าตายนักรบคำสาปตามหาคนที่ฆ่าตัวเองและกลับมาเพื่อแก้แค้นนั่นคือวิญญาณของท่านโอวาชิมีบางคนที่พูดถึงขนาดนั้นด้วย นินจาทั้งสามและจิชิมะรีบวิ่งไปยังที่พักของท่านโมโซที่ตอนนี้กำลังถูกนักรบคำสาปอาละวาดอยู่ท่านโคเมปลอดภัยดี พวกนารูโตะมาทันเห็นนักรบคำสาปลอยอยู่บนฟ้าสวมชุดเกราะสีขาวและถือทวนใส่หน้ากากหน้าสยองนินจาทั้งสามก็รีบตามไปทันทีมันลอยหายเข้าไปในวัดหลังหนึ่ง เนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดูกลับมองไม่เห็นอะไรเลยด้านในนี้สัมผัสถึงมนุษย์ไม่ได้เลยแล้วประตูก็เปิดออกนักรบคำสาปปรากฏกายออกมาเทนเทนก็โจมตีจนหัวหลุดแต่มันก็ยังคงเดินเข้ามาหา นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่างใช้ท่าลูกเตะจักผันอุซึมากินารูโตะจนชุดเกราะแตกออกและล้มลงนินจาทั้งสามก็เข้าไปสำรวจชุดเกราะแต่ว่าด้านในของชุดเกราะนั้นว่างเปล่า แล้วตอนนี้ก็จบลง นินจาทั้งสามมาพักกันที่บ้านของโมโซที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตรวจการท่านโมโซก็ขอให้ช่วยกำจัดนักรบคำสาปนี้ให้เราโดยเร็วด้วยนะจิชิมะสงสัยว่าอาจเป็นเสนาธิการโคเมที่ไม่พอใจกับการเป็นไดเมียวครั้งนี้เพราะเขาอยากจะเป็นไดเมียวซะเองเนจิจึงแนะนำให้เราลองไปพบท่านซากิที่เป็นไดเมียวก่อน ทั้งสี่คนจึงมาซุ่มรอที่ทะเลสาบที่ที่เป็นที่ในความทรงจำของท่านซากิเมื่อก่อนท่านซากิมักจะมาเล่นที่นี่กับท่านโทคิที่เป็นน้องสาวอยู่เสมอ แล้วท่านซากิกับคณะก็มาถึงเนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดูเขาสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่ไม่ได้มาจากบนพื้นดินแต่มันมาจากในน้ำนินจาสามคนพุ่งขึ้นมาจากน้ำพวกนารูโตะทั้งสามก็เข้าไปสกัดกั้นจนนินจาลึกลับทั้งสามกระโดดน้ำหนีไปเนจิห้ามนารูโตะไม่ให้ตามไปเพราะพวกมันใช้ยันระเบิดในน้ำเปิดทางหนีออกไป ดาวกระจายที่ตกอยู่อันนี้จิชิมะว่าแคว้นนกไม่มีนินจาอยู่ก็จริงแต่ว่าเรามีกองทหารที่ได้รับการฝึกพิเศษอยู่นี่เป็นอาวุธที่พวกนั้นใช้ผู้นำของกองทหารที่ว่านั่นก็คือท่านโคเม พวกนารูโตะจึงมาซุ่มอยู่ที่บ้านของโคเมจนเห็นโคเมออกจากบ้านไปนินจาทั้งสามจึงตามไป โคเมเดินทางมาถึงวัดที่นักรบคำสาปหายตัวไปเมื่อคืนเมื่อประตูเปิดออกนักรบคำสาปก็เดินออกมาเนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดูก็พบว่ามีคนอยู่ข้างในนารูโตะก็ลงไปเผชิญหน้าขอดูตัวจริงของผีหน่อยนักรบคำสาปก็กระโดดออกมาโจมตีนารูโตะโคเมก็วิ่งหนีไปนักรบคำสาปขวางนารูโตะไว้ไม่ให้ไล่ตามเทนเทนกับเนจิก็โจมตีแต่นักรบคำสาปไม่เป็นไร เขาใช้ลมทอร์นาโดจนมองไม่เห็นนักรบคำสาปเนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดูเป็นคาถาแยกเงาดาวกระจายเนจิใช้คลื่นสวรรค์เป็นโล่ป้องกันทุกคนภายใต้ชุดเกราะไม่ใช่ผีแต่เป็นนินจาต่างหากแถมยังรับมือยากซะด้วย เนจิสั่งให้เทนเทนใช้อาวุธที่มีโจมตีมันไปเรื่อยๆเป็นตัวล่อนารูโตะมุดดินโผล่ขึ้นมาเสยปลายคางนักรบคำสาปได้จนลมทอร์นาโดหายไป ทีนี้เป็นตาของเนจิใช้มวยอ่อนแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามือเล่นงานนักรบคำสาปเข้าไปจนกระเด็นไปชนกับต้นไม้ล้มลง นารูโตะจะเปิดหน้ากากออกดูตัวจริงก็มีควันพุ่งออกมาจากนั้นน้ำสีเขียวก็ไหลออกมาข้างในว่างเปล่าอีกแล้ว เจ้าหน้าที่หลายคนมาหาท่านโคเมพวกเขาพบชุดเกราะและดาวกระจายของกองทหารบริเวณโกดังในคฤหาสน์ของท่านโคเมมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าท่านเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนักรบคำสาปและการลอบสังหารท่านซากิจึงขอเชิญตัวไปขึ้นศาล เนจิว่านักรบคำสาปในคืนนี้มีสัมผัสของมนุษย์อยู่ด้วยเป็นสัมผัสของสิ่งที่ยังมีชีวิตหมายความว่านักรบคำสาปทั้งคู่คือคนละคนกัน แล้วตอนนี้ก็จบลง เมื่อโคเมถูกจับคดีนักรบต้องสาปก็คลี่คลายแคว้นนกก็จะได้กลับมาเป็นแคว้นที่สวยงามดังเดิมภารกิจของนินจาโคโนฮะก็จบลงระหว่างที่พวกนารูโตะกำลังเก็บของกันอยู่เนจิว่าเราต้องแกะรอยนักรบต้องสาปอีกครั้งเนจิกับเทนเทนจะทบทวนคดีนี้ดูใหม่จากอีกเส้นทางดูนารูโตะจึงออกไปสืบคดีนักรบต้องสาปเอง นารูโตะหาข่าวสารไปทั่วหมู่บ้าน จากนั้นก็มาจบที่วัดเดิม เขาอัญเชิญกบออกมาสองตัวให้ช่วยดมกลิ่น กามาทัตสึสงสัยที่ต้นไม้ จนมีว่าวสีดำตกลงมา ถ้าแฝงตัวในความมืดแล้วชายเจ้านี่ลอยขึ้นฟ้า นักรบต้องสาปที่อยู่บนว่าวก็จะดูเหมือนบินได้ เท่านี้ปริศนานักรบต้องสาปบินได้ก็กระจ่างแล้ว คืนนั้นมีใครบางคนอยู่ที่นี่ นารูโตะเข้าไปสำรวจในวัด เขาก็พบทางลับชั้นใต้ดิน จึงลองเดินเข้าไปดูข้างในมันอันตราย จิชิมะตั้งใจจะมาฟ้องโมโซเรื่องที่นารูโตะไปสืบนักรบต้องสาป เขาก็เห็นท่านโมโซคุยอยู่กับพวกนินจาวาตาริจึงรีบหนีออกมา แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ นารูโตะเดินมาตามทางใต้ดินจนมาโผล่ที่คฤหาสน์ไดเมียว นารูโตะมองเห็นพี่สาวกำลังอาบน้ำอยู่จนเขาโดนจับได้ ซากิก็สั่งให้เอาไปขังไว้ในคุกใต้ดินก่อน จิชิมะที่บาดเจ็บเดินหนีมายังป่าไผ่ที่มีพวกนินจาวาตาริไล่ล่าจนจิชิมะตกน้ำไป นารูโตะถูกนำมาขังไว้ที่คุกใต้ดินพร้อมกับกบอีกสองตัว กบพยายามแก้มัดให้นารูโตะแต่ก็มีนักรบต้องสาปเปิดประตูคุกเข้ามา มันเข้ามาโจมตีนารูโตะที่ไม่สามารถใช้มือได้ จนนารูโตะโดนตรึงไว้กับผนัง นักรบต้องสาปเตรียมจ้วง นารูโตะก็หลุดออกมาได้ พร้อมกับสวนหมัดเข้าไปที่เบ้าหน้า จนหน้ากากแตกออก ภายใต้หน้ากากนั้นก็คือซากินั่นเอง เขามีชีวิตอยู่เพื่อการล้างแค้น นารูโตะรู้เรื่องทุกอย่างแล้วจะปล่อยให้มีชีวิตต่อไปไม่ได้ นารูโตะจะต้องรับโทษประหารในฐานะโจรที่ลอบเข้ามายังคฤหาสน์ไดเมียว เนจิกับเทนเทนมาสืบที่สุสานของไดเมียวโอวาชิ เนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดู เขาเห็นพิษที่ศพของโอวาชิ ท่านถูกลอบสังหาร จากนั้นเนจิก็รับรู้ได้ว่าเราถูกล้อม ทหารแจ้งให้เหล่านินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระทราบ นารูโตะได้ถูกจับมีโทษประหารชีวิต จงรีบออกจากแคว้นนี้ไปเสีย มิเช่นนั้นจะถือว่าพวกเจ้ามีโทษประหารเช่นกัน เนจิกับเทนเทนก็หนีไป เขาตั้งใจจะไปช่วยนารูโตะ แต่อาจารย์คาคาชิมาขวางเอาไว้ เรื่องที่ไปช่วยนารูโตะน่ะทำไม่ได้หรอก ภารกิจของพวกเธอเสร็จสิ้นแล้ว อย่าทำอะไรนอกเหนือจากภารกิจสิ แล้วตอนนี้ก็จบลง คาคาชิพาเนจิกับเทนเทนกลับหมู่บ้านโคโนฮะ โดยมีโฮคุชินสะกดรอยตามไป เขาสงสัยว่าทำไมนินจาทั้งสามถึงทะเลาะกัน ที่แท้เป็นคาถาเปลี่ยนร่างตัวจริงไม่อยู่แล้ว โคเมถูกตัดสินลงโทษให้ทำการคว้านท้องตัวเอง แต่แล้วก็มีหมอกควันปกคลุมที่นี่ ที่ไม่ใช่คาถาในหมอก เป็นนักรบคำสาปที่มาช่วยโคเมเอาไว้ แล้วเขาก็พาโคเมลอยหายไป โดยมีคาคาชิ เนจิ และเทนเทนตามไป คาคาชิสั่งให้เกะนินทั้งสองไล่ตามมันไป ตัวเขาจะล่วงหน้าไปก่อน มีเรื่องที่อยากจะตรวจสอบสักหน่อย นักรบคำสาปพาโคเมมาที่วัดร้าง เนจิกับเทนเทนก็มาดักหน้าเอาไว้ คาคาชิที่เพิ่งมาถึงบอกให้ทุกคนรีบไป ค่อยมาอธิบายกันทีหลัง ทั้งสี่คนก็รีบไป ศัตรูไม่เปิดเผยตัวออกมาคาคาชิจึงใช้คาถาอัญเชิญปักคุงออกมาอยากให้ช่วยไปลากตัวนินจาที่ซ่อนตัวอยู่แถวนี้มาหน่อยไม่นานปักคุงก็หานินจาที่ซ่อนอยู่เจอนินจาคนนี้ก็คือนากาเระ นักรบคำสาปพาทุกคนเดินมายังทางลับใต้ดินเป็นทางที่ใช้เพื่อให้ไดเมียวแอบดูการใช้ชีวิตของชาวเมืองด้านนอกนากาเระกับคาคาชิกำลังต่อสู้กันเหตุที่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วยังไม่กลับหมู่บ้านก็เพราะว่าภารกิจในครั้งนี้มีจุดที่น่าสงสัยอยู่เยอะเกินไปเขาใช้คาถาสรรพสิ่งทั้งมวลคาถากลมกลืนกายปักคุงกัดเข้าไปจนฟันหักที่กลืนเอาคุณสมบัติของหินไว้ในร่างกาย คาคาชิรู้ความลับของแคว้นนี้แล้วนากาเระจะปล่อยให้มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้คาคาชิจะรับมือเองปักคุงก็จากไป กลมกลืนกายรถถังหินพุ่งชนโดนคาถาแยกเงาของคาคาชิเข้าไปเขาติดยันระเบิดเอาไว้ที่หลังจนนากาเระโดนระเบิดเข้าไปหินเละ ทั้งสี่คนโผล่ออกมายังคฤหาสน์ของไดเมียวนักรบคำสาปก็เปิดเผยตัวตนว่าคือนารูโตะเองที่ปลอมตัวมา กลมกลืนกายพายุหินเศษหินที่แตกสลายมันพุ่งมาโจมตีคาคาชิแล้วเศษหินก็มารวมตัวกันกลายเป็นนากาเระ เขาไม่มีหมู่บ้านจึงได้ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อขโมยวิชาและสร้างเป็นวิชาใหม่ๆขึ้นมาเช่นวิชาแบบนี้เขาก็สลายกลายเป็นทรายคาคาชิใช้เนตรวงแหวนนากาเระใช้กลมกลืนกายโลงศพทรายมันใช้วิชาเดียวกันกับการะต่อด้วยกลมกลืนกายพิธีศพทะเลทราย ทั้งสี่คนมาพบกับท่านซากิอาการของจิชิมะไม่มีอันตรายถึงชีวิตแล้วตอนนี้เขารับการรักษาอยู่ในห้องพยาบาลในคฤหาสน์กำลังพักผ่อนอยู่เหตุที่ท่านซากิปลอมตัวเป็นนักรบต้องสาปก็เพราะต้องการหามือลอบสังหารแต่กลับกันนอกจากจะหาคนร้ายที่แท้จริงไม่ได้กลับใช้โคเมเป็นเครื่องมือเพื่อป้ายความผิดเสียได้ โคเมคิดว่านักรบต้องสาปที่เจอในห้องนอนเป็นท่านซากิเขาจึงไปยังวัดร้างที่ในอดีตนักรบต้องสาปเคยหายไปจากที่นั่นซึ่งที่นั่นโคเมก็ได้เจอกับนักรบต้องคำสาปมาด้วย นักรบต้องสาปผู้นั้นไม่ใช่ซากิแต่เป็นตัวปลอมที่โมโซเตรียมไว้เจ้าโมโซมันคิดจะกำจัดโคเมก่อนค่อยทำให้ท่านซากิเสียชีวิตแล้วคิดจะยึดแคว้นนก ซากิขอบใจนารูโตะที่เหนื่อยจากนี้ซากิจะเป็นคนจัดการเองตราบใดที่ยังสะสางไม่ได้นาฬิกาที่อยู่ในใจของเราก็ยังคงหยุดอยู่ในอดีตไปตลอดแล้วตอนนี้ก็จบลง ซากิใช้กลไกหนีไปที่นี่ก็ถล่มลงมาทางด้านคากาชิถูกลงศพทรายของนากาเระเข้าไปเขาใช้ตัดสายฟ้าหลุดออกมาได้แล้วโจมตีนากาเระเข้าไปพวกนากาเระไม่มีแม้แต่หมู่บ้านอยู่คอยโดนดูถูกว่าเป็นแค่เกะนินเพราะงั้นจึงอพยพไปเรื่อยๆคอยขโมยวิชาและฝึกฝนทักษะเพื่อวันหนึ่งจะได้ออกไปยังที่ที่มีแสงส่องถึงแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ดูเหมือนจะไม่สามารถก้าวผ่านไปได้เลยนากาเระก็พ่ายแพ้ แรงระเบิดทำให้คฤหาสน์ของไดเมียวพังทลาย นารูโตะ เนจิ เทนเทน พาโคเมออกมาทางวัดร้าง พบกับคาคาชิยืนรออยู่ จิชิมะที่ยังไม่หายดีมาซุ่มอยู่ที่คฤหาสน์ของโมโซ เชื่อว่าท่านซากิจะต้องมาแก้แค้นที่นี่ นักรบต้องสาปก็มาที่นี่จริงๆ โมโซใช้คาถาไฟลูกบอลเพลิงยักษ์โจมตีว่าวจนล่วงตกลงมา นักรบต้องสาปถอดหน้ากากออกเป็นท่านซากิจริงๆ ซากิโจมตีโมโซหลบแล้วยืนอยู่บนทวน โมโซคือชื่อปลอมที่เขาใช้ลวงโลกนี้ ชื่อจริงก็คือโฮกิเป็นหัวหน้าของนินจาอพยพที่ไม่มีหมู่บ้านอยู่ จึงคอยไปยังหมู่บ้านนินจาเพื่อขโมยคาถานินจามาเป็นของตัวเอง แต่การใช้ชีวิตแบบร่อนเร่มาเป็นเวลายาวนานทำให้พวกเราเริ่มเหนื่อยเต็มทน เราจึงออกตามหาแคว้นเพื่อที่จะยึดครองเป็นของตัวเอง โฮกิลอบสังหารโอวาชิและป้ายความผิดให้โคเมและอีกคนคือซากิ ถ้าฆ่าซากิทิ้งทุกอย่างก็จะสำเร็จสักที ซากิขว้างทวนเข้าหาโฮกิที่สะท้อนกลับมาโดนหมวกซากิจนหลุดออก ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยว่าเธอคือโทคิน้องสาวฝาแฝดของซากิ โฮกิใช้คาถาเงาเลียนแบบเมื่อเงาทับซ้อนกันโทคิก็ขยับตัวไม่ได้ โฮกิพยายามทำให้โทคิปาดคอตัวเอง จิชิมะก็ออกจากที่ซ่อน นารูโตะก็มาช่วยเอาไว้ คาถาเงาเลียนแบบที่โฮกิใช้นั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น นักรบคำสาปหลายคนก็ปรากฏกายขึ้น โฮกิใช้คาถาไฟลูกไฟนกฟินิกซ์แต่นักรบคำสาปก็ปัดออกไปได้หมด นินจาโคโนฮะก็ปรากฏตัวออกมา โฮกิใช้คาถาอัญเชิญมังกรสามตัวออกมา แล้วเข้ามาโจมตีจิชิมะ จากนั้นจับตัวโทคิไป นารูโตะพยายามตามไปแต่ถูกมังกรขวางเอาไว้ มังกรที่ว่าเป็นเพียงของปลอมที่มาจากกล้องฉายภาพเท่านั้น ทีนี้เหล่านินจาวาตาริก็เข้ามาขวางเอาไว้ นารูโตะใช้คาถาแยกเงาจนฝ่าออกมาได้ เขาไล่ตามโทกิไป เห็นเขาพายเรืออยู่ในผนังท้าทายให้นารูโตะตามไป นารูโตะก็ขึ้นเรือและตามไป เขาเห็นซากิ โทคิ และจิชิมะในวัยเด็กกำลังหัวเราะกันอยู่ที่ริมทะเลสาบ แล้วตอนนี้ก็จบลง จิชิมะตามนารูโตะมา เขาเสียหลักล้มลงทางน้ำ ออกมาที่ทะเลสาบ เขาก็เห็นนารูโตะยืนเหม่อลอยอยู่บนผิวน้ำ โดยมีเช่าโฮกิกำลังดึงนารูโตะให้จมลงไป จิชิมะเรียกสตินารูโตะและเขาก็ได้สติใช้คุไนจิ้มโฮกิเข้าไป แล้วขึ้นจากผิวน้ำมาหาจิชิมะ โฮกิจับโทคิลอยลำอยู่กลางทะเลสาบ แล้วเขาก็สลัดคราบโมโซออกเปิดเผยร่างจริงออกมา โฮกินินจาเร่ร่อน เขาอุตส่าห์ได้ดินแดนสมดั่งใจมาแล้ว จะไม่ยอมให้พวกเด็กๆมาขัดขวางคาถาน้ำระเบิดมังกรวารี นารูโตะพาจิชิมะหลบออกมาได้ แต่โฮกิมันปาดาวกระจายออกมา จิชิมะเอาตัวรับแทนนารูโตะ แล้วเขาก็เสียชีวิตลง โฮกิใช้คาถาน้ำกระแสน้ำวนยักษ์ซัดนารูโตะเข้าไปจนพื้นที่บริเวณนี้ถูกน้ำท่วมเนจิกับเทนเทนต่อสู้กับนินจาวาตาริคาคาชิต่อสู้กับโฮคุชินคาคาชิจัดการโฮคุชินได้อย่างง่ายดายทั้งสามคนก็ไล่ตามนารูโตะไป นารูโตะจมสู่ก้นทะเลสาบวิญญาณของซากิก็ปรากฏตัวขึ้นเขาขอร้องให้ช่วยโทคิน้องสาวของเขาทีเขาได้ฝากอนาคตของแคว้นนกไว้กับน้องสาวโดยมอบนาฬิกาให้แต่โทคิกลับหมกมุ่นอยู่กับการล้างแค้นช่วยทำให้เวลาที่หยุดเดินของน้องสาวก้าวเดินไปยังอนาคตได้อีกครั้งด้วยเถิด นารูโตะก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำซัดเจ้าโฮกิช่วยโทคิเอาไว้ทั้งสองคนใช้คาถาแยกเงาพันร่างเข้าตะลุมบอลกันนารูโตะหาตัวจริงไม่เจอเขาก็โดนโฮกิโจมตีเข้าไปแต่นั่นเป็นร่างปลอมถึงตานารูโตะโจมตีบ้างอุซึมากิลูกเตะจักพันนารูโตะโฮกิพ่ายแพ้ โทคิก็มาดูใจจิชิมะโชคดีเขายังมีชีวิตอยู่นาฬิกาของโทคิก็กลับมาเดินอีกครั้ง โทคิขอโทษทุกท่านที่ขึ้นรับตำแหน่งไดเมียวหลอกลวงทุกคนโดยใช้นามของพี่ชายในความเป็นจริงแล้วควรจะมอบตำแหน่งไดเมียวให้กับผู้อื่นมากกว่าแต่หากเป็นไปได้เราก็อยากจะทำงานในฐานะไดเมียวของแคว้นนกนี้ตราบใดที่ชีวิตนี้ยังมีอยู่เราอยากจะสร้างแคว้นนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วตอนนี้ก็จบลง